มาท่านผู้ชม โอเค วันนี้มาอยู่กับ Gates of Olympus ในค่ายของ Pragmatic Play นะครับผม โอเคมา ก็เปิด feature แบบง่ายๆเลยนะผู้ชม ตอนนี้ bet 8ขอหมุนแบบไหลๆยาวๆก่อน ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ Ad1 อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ad1 กันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะผู้ชมเดี๋ยว Ad1 จัดให้ โอเค มาเพื่อน ทุน1,400ท่านผู้ชม bet 8ก็ถือว่ากลางๆ พอไปได้ ฮึบ มา โอเค อือหือ รายการสายไม่มีเข้าด้วย มันลงแค่2ตัวดีจริงๆ หมุนไปเรื่อยๆก่อน มา ไม่ไหวก็ต้องซื้อฟรีเอา ฮึบ โอเค มาขอ500คืนแล้วกัน ได้หรือเปล่าล่ะ สวย ดอกเดียวรู้เรื่อง อือหือ ตัวคุณแรงแต่จ่ายเบาจัด โอ้โหคูณ12ไม่ได้ใช้งานว่าละ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้กันแล้วมา300มันยี่อยู่ที่เท่าทุนเนี่ย มันไม่มีดอกแรงๆเลยมา ซ้ำอีกดอกเผื่อได้รู้เรื่องบ้าง มันจะได้งด อาการของมึนๆมา ฮึบ โอเค คูณ5เก็บไป เก็บตัวคูณไปก่อน มันจะได้ไหลตามอารมณ์นะท่านผู้ชม โอเค หน้าม่วง โอ้โห โอ้โห ไม่น่าซื้อซ้ำเลย ซื้อซ้ำเหมือนจะโดนเจ็บละ นั่นไง ตัวคูณไม่ได้เก็บ มันไม่ยอมจ่ายให้อ่ะท่านผู้ชม กินเต็มหน้าก็ขอมีข้อดีหน่อย ว่าละว่ามันไหลยากแน่นอน ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้ว ดอกสุดท้าย เงียบกริบท่านผู้ชม เจ็บเจ็บ ทำไมมันโดนแต่แบบนี้เนี่ย ฮ่า